บทที่ สิบเจ็ด ห่วงสุดท้าย ชูกัสและเชนเดินมาถึงประตูบ้าน ทันใดนั้นเด็กสาวพอจะนึกอะไรออกบางอย่าง จึงดึงแขนของวิญญาณหนุ่มไว้ก่อนที่จะทะลุเข้าไปในบ้าน เดี๋ยวนะ ประตูห้องน้องสาวนายมันเปิดไม่ได้ไม่ใช่หรอ ก็ใช่ ฉันให้เธอพังเข้าไปได้เลยนะ คือเชน ถ้าฉันคิดไม่ผิดนะ มานี่ก่อนสิ เด็กสาวลากแขนวิญญาณหนุ่มเดินไปรอบบ้าน จนมาถึงตรงใต้หน้าต่างบานหนึ่งของห้องน้องสาวเชน เข้าใจแล้วล่ะ ปะ อะไรของเธอชูกัส สุดท้ายก็ไปเข้าตรงประตูเหมือนเดิม ฉันขอดูอะไรเพิ่มอีกทีนะเชน ชูกัสนำกุญแจจากที่ซ่อนใต้กระถางมาเปิดเข้าไปในตัวบ้าน เธอหันมองรอบๆห้องนั้นทันที เชน ใช่จริงๆด้วย ถึงว่าล่ะ ฉันว่าฉันเคยเห็นบ้านนายจากที่ไหนสักแห่ง จากไหนล่ะ เธอเคยมาบ้านฉันด้วยเหรอ จากในรูปถ่ายในมือถือแฟนเก่าฉันน่ะ เชนมองหน้าของชูกัสนิ่ง สีหน้าของเขาเคร่งขรึมขึ้นมาทันที สิ่งที่เขากลัวและไม่อยากรับรู้เกี่ยวกับชานมน้องสาวของเขา ตอนนี้มันได้เกิดขึ้นจริงแล้ว เด็กหนุ่มจับแขนของเด็กสาวไว้แน่น ขณะที่เธอกำลังก้าวเท้าขึ้นบันไดไปยังชั้นบน สีหน้าของเขาเรียบเฉยไม่แสดงอารมณ์อันใด เอ้า ทำไมล่ะเชน ขึ้นไปดูกันเถอะ ฉันว่าเราพอแค่นี้เหอะ ทำไมล่ะ มีอะไรหรือเปล่า นะ เชื่อฉันเถอะนะ ชูกัสกุมมือของเชนที่จับแขนของเธอไว้อย่างอบอุ่น และส่งยิ้มอย่างอ่อนโยนเมื่อเขาหันมาสบตา ถ้าเชนยังไม่พร้อม กัสก็จะไม่ถามอะไรทั้งนั้น อย่ากังวลไปเลยนะ ปะ กลับบ้านกัน จนในที่สุด ปริศนาที่อยู่ในห้องนอนของเด็กสาวชานมก็ยังไม่เผยต่อสายตาของชูกัส เพราะสิ่งที่เด็กสาวต้องการคือการเยียวยาจิตใจให้แก่วิญญาณหนุ่มตนนี้ เพียงเขาพร้อม เธอก็จะยอมทำทุกอย่างให้อย่างเต็มที่ ให้สมกับที่พรากชีวิตทั้งสี่ของบ้านตติราพักไปจากบ้านที่อบอุ่นและรุ่งเรืองหลังนี้ชั่วกาล เชนนั่งเหม่อมองออกไปนอกระเบียงห้องพักของชูกัส ด้วยแววตาที่ยากจะหยั่งถึงความคิดภายในใจ ชูกัสมองดูด้วยความเป็นห่วง แต่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ในเวลานี้ เชน ถ้าไม่สบายใจเราไปหาชานมกันไหม เด็กสาวเข้าไปนั่งใกล้แล้วพูดคุยด้วยรอยยิ้ม อย่างน้อยก็ขอให้ได้พูดอะไรกับเขาบ้างก็ยังดีกว่าปล่อยให้เขาเงียบไปเช่นนี้ เชนรู้เหรอ ว่าชานมคือใครน่ะ เชนก็บอกที่อยู่ของเขาให้ฉันไง นะ เดี๋ยวฉันพาไป ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์มือถือของชูกัสก็ดังขึ้น ทำให้เธอต้องลุกไปรับโดยยังไม่ได้ฟังคำตอบของเด็กหนุ่ม ฮัลโหล คณิ้งมีอะไรเหรอ ไอกัส อาจารย์ฝากมาบอกว่าให้แกไปเซ็นเอกสารพรุ่งนี้ด่วนๆเลย ยังเหลืออีกสองที่ว่ะ อ้าวหรอ ก็นึกว่าเรียบร้อยแล้ว ไปจัดการเลยแก เดี๋ยวก็ไม่ได้ย้ายคณะกันพอดี เคเค ขอบใจนะแก บาย เด็กสาวหันไปมองวิญญาณหนุ่มอีกครั้ง วันนี้เธอยังไม่กล้าคุยกับเขาในเรื่องที่น้องสาวของเขากำลังคบกับอดีตคนรักเก่าของเธอ อย่างไรก็ตามชูกัสก็อยากไปที่บ้านของเชนอีกครั้ง เพราะบางทีวิญญาณน้องสาวของเขาอาจอยู่ในห้องนั้นก็เป็นได้ เชน เราถามไรหน่อยสิ ถามว่า นายรู้ใช่ไหมว่าพ่อกับแม่สงสัยน้องสาวนาย ใช่ วิญญาณของพวกเขาก็เลยอยู่ที่นั่นไง โรงแรมที่นายอาร์ตพาน้องสาวฉันไป นายรู้ได้ยังไงหรอ ก็บัตรนั่นน่ะ พ่อให้ฉันใช้ตอนฉุกเฉิน มันหายไปจากห้องนอนของฉันนานแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้น ฉันก็หายสงสัยเรื่องห่วงสุดท้ายของพ่อแม่นายแล้วล่ะ ก็คงงั้น เชนหลบตาชูกัส มองไปยังอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ตรงข้าม ซึ่งเต็มไปด้วยตึกรามบ้านช่องต่างๆ ที่อยู่ใกล้เคียง ลมที่พัดมาปะทะใบหน้าของเขาทำให้เขารู้สึกสดชื่นในแบบของภูตผีวิญญาณไปอีกอย่าง งั้น เชน นายคิดว่าอะไรคือห่วงสุดท้ายของน้องสาวนายหรอ ไม่รู้สิ แต่ไม่น่าจะเป็นตัวฉันหรอกนะ นั่นสิเนาะ ถ้าน้องสาวนายห่วงนาย แล้วก็คงมาให้เห็นแล้วล่ะ หนุ่มสาวยิ้มให้กันอย่างอบอุ่น การคุยกันอย่างเปิดใจทำให้วิญญาณเด็กหนุ่มรู้สึกคลายความทุกข์ลงไปได้บ้าง เชนเอื้อมมือไปจับศีรษะของชูกัสเบาๆ ความรู้สึกของเขาที่มีให้เธอในตอนนี้เริ่มดีขึ้นทีละน้อย แม้ความจริงที่โหดร้ายจะรออยู่ตามมาก็ตาม เชน นอนก่อนเลยนะ กัสขอทำงานเดี๋ยว ชูกัสตะโกนบอกเชนที่พักผ่อนอยู่ในห้องนอน ขณะที่เธออาบน้ำเสร็จแล้วเดินเช็ดผมออกจากห้องน้ำ ก็ต้องพบกับร่างร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงประตูทางเข้าห้องพัก แม่ ร่างนั้นเป็นร่างแม่ของชูกัส เธอหญิงรูปร่างผอมใส่ชุดกระโปรงสีดำ ใบหน้าและสีผิวซีดเซียวของผู้เป็นแม่และขอบตาสีดำช้ำนั้นกำลังจ้องเขม็งมาทางชูกัส แทนที่การปรากฏตัวของผู้เป็นแม่จะทำให้เด็กสาวรู้สึกดีใจที่เธอมาเยี่ยมเยียนลูกสาวถึงที่นี่ แต่เวลานี้เธอกลับรู้สึกขนลุกขนพองยิ่งนัก สติของเธอทำงานอย่างฉับไวว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเธอไม่ใช่มนุษย์ พลันทำให้เธอตาเบิกลุกโพลง แม่ ไม่จริงนะ ร่างของผู้เป็นแม่กรีดร้องและยื่นมือทั้งสองข้างพุ่งตรงเข้ามาหาเด็กสาวอย่างรวดเร็ว ชูกัสพยายามวิ่งหนีไปหาเชนที่ห้องนอน แต่ก็ล้มลงบนพื้นอย่างแรง แม่คะ ทำไม หยุดนะ ร่างวิญญาณของเด็กหนุ่มกระโจนมากอดร่างอ่อนระทวยของเธอไว้ วิญญาณของผู้เป็นแม่สลายเป็นหมอกสีดำหายไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงกรีดร้อง เด็กสาวชูกัสทรุดกายลงบนพื้น เธอร้องไห้สะอึกอย่างแรง ด้วยแน่ใจว่าวิญญาณสีดำดวงนั้น คือร่างของแม่อย่างแน่นอน กัส กัส ไม่เป็นไรนะ ฉันอยู่นี่แล้ว เชนกอดลูบหลังชูกัสให้หายตกใจ และอุ้มเด็กสาวไปนั่งบนที่นอน ใช้นิ้วลูบบนรอยแดงที่เธอหกล้ม จนชูกัสหายตกใจจากเหตุการณ์ระทึกก็เกิดความสงสัย เชน ทำไมเป็นวิญญาณแม่เราล่ะ อย่าบอกนะว่า ใจเย็นๆนะกัส เธอแน่ใจนะว่านั่นคือแม่ของเธอ เด็กสาวพยักหน้าด้วยสีหน้าหวั่นวิตก เชนโผล่เข้ากอดชูกัสด้วยความเห็นใจ ขณะที่น้ำตาแห่งความเศร้าของเด็กสาวคนนี้กำลังไหลรินไม่ขาดสาย